ดูกันไปพิสูจน์กันที่งาน Big Mountain คุณผู้ชมค่ะ เมื่อคืนนี้โอ้โห สุดยอดจวดๆไปเลย แม้มาหล่อเชียวนะคะ เมื่อวานนี้น้องรถเบนซ์ดาวหมอลำของเราเข้าไปบุกไปเขาใหญ่เลยไปงาน Big Mountain
น้องรถเบน ค่ะ
ไปหาน้องต้าวหยองแล้วก็พ่อเอ๊ะค่ะที่หลังเวที โดยเฉพาะเลยนะคะ อยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ซะก่อน บอกเลยว่าขีดเส้นใต้ Exclusive
อ่า
มากๆ คือก่อนจะทำการแสดงน้องต้าวหยองเนี่ยจุดธูปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลปกปักรักษาให้การแสดงนั้นผ่านไปได้ด้วยดี
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเข้าไปขอพรกับพระในบ้านอย่างพ่อเอ๊ะค่ะ ให้พ่อเนี่ยเป่าคาถา ก่อนจะทำการแสดงด้วยเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยของพ่อลูกคู่นี้นะ
เออ อา
นี่เราส่งตรงมาจาก
ค่ะ
Big Mountain เพื่อแฟนๆบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ
สุดยอดเลย
ไม่ค่อยมีใครได้เห็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก่อนทำการแสดงนะ
ใช่
ถือว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากเอาฤกษ์เอาชัย
เออ
แล้วก็เป็นวันเกิดน้องด้วย
ค่ะ
เกิดวันที่
อืม
9 อายุ
เออ
919 เธอ
19จะย้ำไปถึงสิ้นรายการเลย
เออ
<laughs>
คุณผู้ชมค่ะถึงแม้จะเป็นวันเกิดของน้องต้าวหยองนะ ไม่ใช่ว่าจะหยุดร้องเพลงหรือว่าหยุดเต้นนะคะ จัดเต็มเลยจ้าโชว์บนเวทีอย่างยิ่งใหญ่เลยนะ หลังจากร้องเพลงจบปุ๊บสิ่งที่ได้ก็คือ มาลัยน้ำใจ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า1พวงใหญ่ๆเลยจ้า
ว้าว
อันนี้เป็นแบงค์สีม่วงสวยงามมากเลยนะคะงานนี้พ่อเอ๊ะค่ะก็ได้เปิดใจผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐบอกว่าเนื่องในวันเกิดของลูกชายสุดที่รัก
ค่ะอืม
ไม่ได้มีของขวัญให้เป็นชิ้นนะ พ่อแม่เนี่ยมีเพียงรักความห่วงใยและหวังดีให้เสมอไปฟังเสียงพ่อเอ๊ะกันค่ะ
ของพ่อกับแม่ก็คงไม่มีอะไรมากก็นอกจากว่า ความรักความเอาใจใส่นั่นแหละเพราะว่าทุกอย่างเขาก็ถือว่าเราให้เราได้เรามีให้เขาแล้วทีนี้สิ่งที่เขาอยากได้เขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากพ่อก็ขอให้พ่อกับแม่เอ็นดูเขาประมาณนั้นนะเพราะว่า เขาก็คง รับรู้ได้แล้วล่ะว่า พ่อแม่ดูแลเขายังไงแล้วก็รักหรือไม่รักเขารู้แล้ว
โอ
อืม้
สุดยอดเลยพี่พลอยใจเย็นๆนะคะคุณจะลุกขึ้นมาเต้นไม่ได้นะคะคุณ
พี่ขวัญ นี่จะบอกว่าตอนแรกไม่รู้นะว่านี่หลังเวที Big Mountain คิดว่าโอ้เปิด Exclusive ห้องพระ
คุณขาเมื่อวานนะบอกเลยว่า
ใช่ นี่คือห้องพักเคลื่อนที่นะ
ค่ะ
ดิฉันนะดูใน TikTok ไถไปไถไป
อ๋อ
Big Mountain ระเบียบวาทะศิลป์เวทีแทบแตกคุณผู้ชม
คนเยอะมากนะ
วัยรุ่นมาหน้าห้านมาตี
สมัย
เนี่ย
ลังกา
นี้วัยรุ่น
ดูสิ
กันเพียบ
ชอบ
ม่วน
เลย
วัยรุ่นชอบหมอลำอ๋อ
มากคนเยอะมากเธอ
โอ้เธอสุดยอดเลยนะคะบอกเลยว่านะระเบียบวาทะศิลป์นะอยู่ในใจของใครหลายๆคนนะ
ใช่
ใช่แล้วอ่ะกำลังคึกคักคึกครื้นเลยนะคุณผู้ชมค่ะมาร้อง
ค่ะ